Audio Jungle.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการทีวีเซอร์เวย์ซึ่งหัวข้อในวันนี้คือ ถ้าคุณพูดถึงวันแม่ คุณจะนึกถึงอะไร และเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นแบบไหน เราไปสำรวจกันเลยดีกว่าครับ
แม่ครับ
ก็แม่ ก็นึกถึงแม่สิคะนึกถึงแม่
ไหว้แม่ ดอกมะลิ
พวงมาลัยไหว้แม่ การทำดีต่อแม่
อ๋อ ดอกมะลิ
ดอกไม้มะลิ
มะลิ โอเค
ก็คือดอกมะลิค่ะ สัญลักษณ์ก่อนเลยนะคะ คือดอกมะลิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนึกถึงคุณที่คุณแม่ทำให้เราเกิดมาจนถึงวันนี้
ก็ต้องนึกถึงความรักความอบอุ่นแล้วก็ความห่วงใยที่มีให้แม่ ที่แม่มอบให้ดีกว่า
คงนึกถึง บุญคุณอะบุญคุณที่เขาได้เลี้ยงดูเรามาอะไรเงี้ย
รักแม่ครับ
ว่ารักแม่นะคะ บอกว่าหนูรักแม่มากค่ะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะรักแม่ค่ะ
รักแม่ครับ
ก็คือหนูรักแม่ค่ะ ก็จะเป็นเด็ก ก็บอกว่าขอโทษอะไรเงี้ยที่ว่าทำตัวไม่ดี รักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
อะไรที่ทำไม่ดีอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยก็ ขอโทษอะไรเงี้ยอยากให้เขาให้อภัยอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนดีของเขา
ก็ขอโทษเขาเหมือนกันที่ทำตัวไม่ดีหรือทำตัวแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้ให้อภัยเหมือนกัน
ก็จะบอกว่ารักแม่ที่สุด แล้วก็ขอบคุณเหมือนกันขอบคุณที่เลี้ยงดูเรามา
ใช่ก็รักแม่เหมือนกันแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้มี เราได้ทุกวันนี้ค่ะ
และความคิดเห็นของเพื่อนๆในหัวข้อ ถ้าพูดถึงวันแม่คุณจะนึกถึงอะไร เราไปดูผลสำรวจกันเลยดีกว่าครับ อันดับสามได้แก่ ดอกมะลิ อันดับสองได้แก่กาบเท้าคุณแม่ อันดับหนึ่งได้แก่ นึกถึงคุณแม่ของเรานั่นเอง แล้วคุณล่ะ คิดถึงอะไรตรงกับที่คุณคิดหรือไม่พบ